ค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้องเป็ดคู่นี้เขาไม่รู้หรอกว่าเราให้เขาเป็นดาราหน้ากล้องเรานะคะ เขาไม่ทราบแน่นอน เพราะถ้าเกิดเขาทราบนะคะ เขาจะเดินหนี เพราะว่าเมื่อกี้เขาก็เดินหนหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สัตว์โลกน่ารักค่ะพี่น้อง น่ารักนะคะ น้องที่เป็นหัวเขียวๆนี่ก็น่าจะเป็นผู้ชายไหมนะคะ และสีไม่สวยๆเท่าไหร่นั่นน่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ ค่ะ น่ารักค่ะพี่น้องค่ะ น่ารัก น่ารัก น่ารักมากมาย อย่าเพิ่งไป เธอจ๋า นี่ เธอจ๋า ฉันขอนิด นิดหนึ่งค่ะพี่น้อง นิดนึง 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 นิดนึงค่ะ อย่าตื่นตกใจไปเลย ฉันไม่ทำอะไรเลยหรอก ฉันขอแค่ให้เธอเป็นดาราให้ฉันหน่อยแค่นั้นเอง ใช่แล้ว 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 โอ้โห มันจะมาบีบแต่อะไรตอนนี้ สากกระเบือล้ำลึกเอ้ย ตาย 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 <laughs> อุ้ย สัตว์โลกที่อยู่ใกล้ๆตัวเราค่ะพี่น้องค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ หล่อนได้ยินเสียงที่เขาบินอยู่บนฟ้าค่ะ หล่อนก็ อื้อหือ พี่น้องค่ะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ก็ประมาณนึงค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนึงนะคะ จัดไปเราจัดไปจัดไป ใช่แล้วค่ะพี่น้อง ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ สวยหรูดูดีสวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวยงามสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามสวยงามนะคะ นะคะ คู่รักนะคะ เป็นคู่รักกัน อ้าว เป็นคู่รักกันนะคะ เป็นคู่รัก คู่รักน่ารักเลยนะคะ กับวันอะไรนะคะ วัน วันอนุรักษ์สัตว์โลกใช่ไหมอืมน่าจะโอเคน่าจะใช่แหละนะคะ แต่เขาก็น่ารักอ่ะคือเขาอืมนะคะทั้งสองคนเลยอ่าไม่ใช่คนสิ ทั้งสองท่านเลยนะคะก็เจียมเจียมนะคะเจียมเจียมนะคะเป็นผู้ชายที่น่ารักเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากมายก่ายกองเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ ใครเห็นน่ารักยกมือขึ้นพี่น้องค่ะใครเห็นน่ารักยกมือขึ้นค่ะ ใครเห็นน่ารักยกมือขึ้นเลย นะคะ ไม่มีเอาไปต้มค่ะพี่น้องไม่มีไม่มีค่ะ สัตว์โลกน่ารักค่ะ น่ารักสวยหรูดูดีมากโอ้ my god โอ้ my god my god my god ผู้ชายก็มองผู้หญิงใหญ่เลยนะคะผู้หญิงก็ทำเป็นเมินฉันไม่สนเธอหรอกนะคะตาหัวเขียวแนว อืม นะคะ <laughs> ใช้ได้ไหมพี่น้องใช้ได้ไหม <laughs> เราก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะจัดไปจัดไปค่ะพี่น้องอืมหอมหน่อยหอมหน่อย อู้หอมหน่อยหอมหน่อยค่ะที่รักค่ะอืมเขาไม่ได้เรียกกันที่รักสักหน่อยเขา คุณผู้หญิงอาจจะเรียกว่านี่ตาหัวเขียวมานี่มานี่ใช่ไหมอือหือ นะคะ เขาก็อาจจะ บอกว่าเนี่ยตาหัวเขียวมานี่มานี่ใช่ไหมคะ แต่นางผู้หญิงก็ออกจะแบบอือหือนะคะ อุ้ยจะไปไหนอ่ะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยค่ะขออีกนิดนิดเดียว น่ารักอ่ะอือหือ น่ารักมากมายก่ายกองพี่น้องค่ะ เขาทำรังอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยค่ะ คือเขาพยายามทำรังอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ พยายามพยายามค่ะพี่น้อง เซรูดูดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเซรูดูดีมากนะคะ น่ารักอ่ะ อือหือ ขอเวลาหนึ่งนาที บอกกับพี่นะจ๊ะที่รักนะคะ น่ารักมากมายก่ายกองโอ้โห เลิศ สวยหรูนะคะพี่น้องค่ะสวยหรูดูดีมากเลยค่ะพี่น้อง สวยหรูดูดีมากเลยพี่น้องค่ะสวยหรูดูดีมากนะคะ ขอบคุณมากมายก่ายกองนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ น้องทั้งสองท่านนี้เขาก็เริ่มจะเดินห่างนะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ